5 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนการเลือกซื้อชุดทำงาน 1นะครับใครที่ต้องเป็นคนใส่ชุดทำงานนะครับ เพราะว่าเราต้องทราบนะครับว่าคนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ เสี่ยงกับอะไรอยู่ เพราะแต่ละสายงานนะครับ มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะครับ เราควรเลือกซื้อชุดที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของการทำงานนั้น2นะครับเมื่อไหร่ที่เราต้องสวมชุดทำงานนะครับ เพราะว่าการทำงานนั้นจะมี2เวลาคือกลางวันกลางคืนนะครับ กลางคืนนะครับเราจะดูที่สำคัญเป็นหลักก็คืออะไรครับ นี่ครับ แถบสะท้อนแสงนั่นเองนะดังนั้นนะครับเราควรดูจากลักษณะงานและก็ความเสี่ยงเป็นหลักด้วยนะครับ เพื่อให้คนงานนะครับมีความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น ข้อ3นะครับเราควรรู้พื้นฐานว่าชุดทำงานที่ดีเนี่ยควรมีอะไรบ้างนะนั่นก็คืออะไรครับผ้าที่ทนทานนั่นเองนะครับเหมาะกับการทำงานมากที่สุดก็คืออะไรนี่ผ้าทนทาน อันที่2คืออะไรครับแถบสะท้อนแสงนะครับต้องสะท้อนแสงได้จริงๆนี่ต้องแบบนี้เลย4นะครับควรเลือกใช้ผ้าที่เหมาะสมกับการทำงานนะครับ อย่างเช่น เราต้องการผ้าที่กันไฟใช่ไหมครับเราควรใช้ผ้าเวทปอยต์ถ้าเกิดเราไม่ต้องการผ้าที่กันไฟนะครับสามารถใช้ผ้าโรมนอฟจากโรงงานของเราได้นี่แบบนี้เลย ต่อมาคืออะไรครับแถบสะท้อนแสงนะครับควรมีแถบสะท้อนแสงที่คุณภาพที่ดีนะครับสามารถสะท้อนแสงได้จริงๆ แบบไม่จกตาแบบนี้เลยปิ๊ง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 ตาแตก ข้อ5นะครับควรนำสภาพแวดล้อมนะครับมาพิจารณาในการทำงานด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมอากาศก็จะร้อนมากแบบร้อนจริงๆนะครับเราควรเลือกซื้อผ้านะครับที่ระบายอากาศได้ดี และที่สำคัญนะครับเราควรเลือกซื้อชุดนะครับให้เหมาะแก่การทำงานนะครับ เช่น การมีเส้นเสียบวอลนะครับการมีกระเป๋านะครับที่ใส่ของได้มากมาย การเปลี่ยนกระดุมนะครับเป็นตีนตุ๊กแก เพราะฉะนั้นอย่าใส่ชุดทำงานต้องใส่เวียนนะครับ
ใส่แล้ว work work workwearthailand ใส่เลย work work workwearthailand ไม่ว่าจะ